คนเราเนี่ยเวลาจีบใครสักคนหนึ่งแล้วอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่คุยกับเรา สิ่งที่หลายคนมักทำผิดพลาดนะคือพยายามทักไปซ้ำๆหาเรื่องอะไรที่มันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อไปชวนเขาคุยยกอย่างเช่น กินข้าวยังทำอะไรอยู่ นอนยังอะไรพวกเนี้ยนึกออกปะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าเขาไม่อยากตอบ แล้วผมบอกนะว่ายิ่งเราฝืนตื้อไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขายิ่งวิ่งหนีห่างออกไปจากเรามากขึ้นเรื่อยๆ ผมบอกนะว่าบางทีถึงขั้นหนักอาจจะไม่อยากเป็นแม้แต่เพื่อนเราเลยก็ได้ หรือถ้าหนักกว่านั้นคืออาจจะบล็อกเราไปเลยก็ได้ จากการที่เราเนี่ยพยายามฝืนตื้อฝืนทักไปทั้งๆที่เขาไม่อยากคุย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะบอกครับว่าสิ่งที่คุณควรทำจริง ๆ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยากจะคุยกับคนคนนี้จริง ๆ คุณต้องทำยังไง มันถึงจะถูกวิธี แต่ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าต่อให้คุณดูดีแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้ที่คุณจะพยายามจีบเขาได้ บางคนเขาอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนคุณ บางคนเขาอาจจะเป็นได้แค่คนรู้จักคุณ มันก็แค่นั้น อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้ มันคือการไม่คาดหวังอะนึกออกไหมการที่คุณจะจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณอย่าไปคาดหวังเพราะความคาดหวังตรงนี้มันทำให้อีกฝ่ายอึดอัดแน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องที่ผมแนะนำคือข้อ1ครับคุณต้องอย่าไปเร่งความสัมพันธ์และให้สเปซเขาครับการที่คุณทักไปคุยกับเขาแล้วเขาแบบว่าตอบคุณช้าตอบคุณสั้น คุณก็ไม่ต้องไปตื้ออะไร ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องคุยกับเขาหรือเรื่องที่มันน่าสนใจที่จะคุยกับเขาก็แค่ไม่ต้องคุยก็ให้เขาอยู่ของเขาไปเพราะบางทีเขาอาจจะมีเรื่องที่เขาอินอยู่ยกอย่างเช่นเขาอาจจะอินกับเรื่องงานอยู่อินกับการดูซีรีส์อยู่หรืออาจจะอินกับใครสักคนอยู่ในจังหวะนั้นถามว่าเขาอยากรู้จักคุณไหมในอนาคตเขาอาจจะอยากรู้จักคุณก็ได้แต่เขาแค่กำลังอินกับใครสักคนอยู่ตอนนี้เขาไม่พร้อมรู้จักคุณถ้าหากว่าคุณไปตื้อตอนนี้ในช่วงที่เขากำลังอินกับใครสักคนอยู่อินกับงานอยู่เขาก็ไม่อยากคุยกับคุณเพราะคุณไม่ใช่คนที่เขาอินด้วยนึกออกไหมและยิ่งคุณพยายามไปตื้อเขาทักเขากินข้าวยังทำอะไรอยู่เขายิ่งรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์และเขาก็จะหมดความสนใจตัวคุณไปเพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งความสัมพันธ์และให้สเปซเขาเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่เคารพการตัดสินใจของเขาดีคุณดูเป็นผู้ชายที่ไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปที่แบบพยายามไปตื้อเขาซึ่งไอ้ตรงนี้แหละจะทำให้เขารู้สึกเกิดความประทับใจในตัวคุณมากขึ้นได้ทีละนิดทีละนิดไม่แน่ว่าความประทับใจตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ว่าถ้าหากว่าเขาเลิกอินกับคนคนนี้เขาอาจจะมาคุยกับคุณต่อเป็นคิวถัดไปก็ได้เพราะเขาเคยประทับใจในตัวคุณนิดนึงละต่อมาข้อที่2ครับก็คือทำให้บรรยากาศมันดีเสมอครับซึ่งคีย์ของการที่ทำให้บรรยากาศมันดีเนี่ยคือคุณต้องไม่สร้างความขุ่นมัวในบทสนทนาและความขุ่นมัวนั้นคืออะไรก็คือการที่คุณไปตื้อไปเซ้าซี้เขาไปนั่งคุยในเรื่องที่มันน่าเบื่อบรรยากาศในบทสนทนามันจะดีได้มันต้องมีแต่เรื่องที่สนุกน่าสนใจคุณอาจจะคุยในเรื่องที่เขาชอบ story ที่เขาลงโพสต์ที่เขาลงอย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องที่เขาสนใจคุณก็เอา topic นั้นขึ้นมาคุยหรือคุณอาจจะไปเจอเรื่องราวที่น่าสนใจมาแล้วก็เอามาพูดคุยกับเขาเพราะคุณก็คิดว่าเขาก็น่าสนใจเรื่องแบบนี้เหมือนกันมั้งซึ่งมันวัดได้จากการพูดคุยว่าเขาคุยเรื่องนี้กับเราได้ยาวไหมสนุกไหมนึกออกไหมซึ่งไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะทำถี่ๆมากไม่ได้อาทิตย์นึงคุณอาจจะทักเข้าไปสักวันนึง2อาทิตย์ครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยมันคือการแบบว่าค่อยๆสะสมไป ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เขาไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นน่ะคุณไม่สามารถไปเร่งได้ คุณต้องค่อยๆสะสม อดทน ใช้เวลาในการ make friend กับเขาไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะมาต่อในข้อที่ 3 ก็คือคุณต้องคอย keep in touch เสมอ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบไปเป็นคนคุยเขาไปเป็นแฟนเขา เริ่มจากการอยู่ใน friend zone ก่อน แต่เป็น friend zone ที่ไม่ต้องสนิทถึงขั้นแบบเฮ้ยมึงกูเตะบอลเปล่าอะไรพวกนั้นไม่ต้องขนาดนั้น เอาแค่ friend zone อ่อนๆ คนรู้จักกัน เขาก็มองว่าเออเราก็เป็นคนที่ให้เกียรติเขา มีมารยาทรู้กาลเทศะ เป็นคนสนุก enjoy แต่ไม่ลุ่มล่ามกับเขาอะไรแบบนี้นึกออกปะแล้วพอมันอยู่ใน friend zone อ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆบางทีความประทับใจที่เขามีต่อคุณน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นแบบรุนแรงขึ้นตอนนี้ก็ได้ ตอนที่เขาได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณ มุมที่คุณดูแล take care เขาแบบเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขา เขาจะรู้สึกปลอดภัยกับคุณมากขึ้น ซึ่งมันมีโอกาสทำให้วันหนึ่งเนี่ยเขาอยากเปิดใจกับคุณก็ได้ไอ้เรื่องนี้ครับมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นภายใน 1 เดือน 2 เดือน คุณอาจจะเป็นคนรู้จักเขาเป็นเพื่อนเขาไปสักปีหนึ่งก็ได้ แล้วพอวันหนึ่งจังหวะได้เขาพร้อม เขาจะเห็นมุมมองต่างๆของคุณมากขึ้นแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าอยากเปิดใจ นั่นแหละโอกาสของคุณจะเข้ามา ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีการคุยให้เขาหลงไหล วิธีการคุยไงให้สร้างความผูกพันเพิ่มมากขึ้น และในช่วงการคุยเนี่ยมันมีระยะไหนบ้างที่เราต้องคุยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ จริงๆผมมีสคริปต์ที่บอกเรื่องพวกนี้เป็นร้อยๆข้อเลยให้คุณหยิบไปใช้ได้แบบไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าเฮ้ยมันต้องคุยยังไง แต่คุณสามารถเอาไปใช้แล้วเอาไปคุยได้เลย ซึ่งอันนี้อยู่ในคอร์ส Addicted ถ้าหากใครสนใจนะ คุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ